เอาละครับครูต่อครับ เฮ้ย วิ่งดีนะครับเนี่ย เอ
ดีครับผมต่อ Kon Khon Pla อะไร วันนี้ก็มาคนเดียวนะฮะแต่ว่าหมายถึงว่าลงคนเดียวเออแต่ว่าทีมกำลังมานู่นนู่นออกัสอยู่ที่ท่าเรือ วันนี้ก็จะมาลองนะ แบบลงคนเดียวเต็ม steam นะน้ำแข็ง น้ำมันเหยื่อเบ็ดแล้วก็มอเตอร์ไกด์ เดี๋ยวมาดูความเร็วนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเครื่อง เก้าจุดแปด Sea Walker นะครับเก้าจุดแปดกับเรือสิบฟุต นะครับของค่ายพิษณุโลกนะครับ ดูกัน บรรยากาศตีฝูงเช้าๆนะครับโอ้โหดูบรรยากาศสิครับ กระสุบจิบจับเจ็บจับเจ็บ โดนแล้วจ้ากระสูบแม่กวง อ่า เรียบร้อยครับผมปลากระสูบตัวแรกของบอธิดารัตน์นะครับ บรรยากาศโคตรดีเลย อุ้ย ป่าแม่กวงมันเป็นจังใด ใดใดใดอะดุงดงดง ป่าแม่กวงมันเป็นจังใด โอ้เบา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  ป่าแม่กวงมันเป็นจังนี้ อ่ะนอนนอนนอโอ้ติดมินขนาด จะโอ้เด้อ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  จะเอวป่าแม่กวงมันเป็นจังใด กระสูบแม่กวงเป็นไงนะ โอ้ยมีไซส์ครับโอ้ยมีไซส์ครับผมมีไซส์ครับผม มีไซส์ครับมีไซส์ โอ้ใหญ่เว้ย เต็มปากเลยสิครับ ชูบโอ้โห มีไซส์ครับผมมีไซส์ครับผม ธรรมชาติครับแม่กวง เสียงที่ท่านได้ยินเนี่ย เป็นน้ำที่มันตก น้ำมาจากในห้วยนะครับ เรายังถือว่าเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะฮะน้ำมีเยอะนะครับ เป็นภูเขาสูงนะครับ แต่น้ำมันอยู่ข้างบนได้ยังไง ใช่ไหมฮะเออ ครับเห็นไหมครับ เป็นน้ำตกเล็กๆลงมา สวยงามนะครับธรรมชาติ ก็พัก รับประทานอาหารกลางวันนี่เหรอ จอดเรือกันก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ที่หน้าพับพลา อ่าเขื่อนแม่กวงครับตรงนี้พับพลาตรงนี้นะครับอ่า แล้วมันจะมีที่พักเล็กๆตรงนี้เป็นตูบเนาะ เพราะวันก่อนเราก็มา พักตรงนี้อ่าฝนตกมาพักตรงนี้ ขึ้นไปไปดู อย่างจีนนะครับ อ่าตอนนี้คณะลูกเสือนะครับก็
ไปเรามากินเวกันดีกว่า
กำลัง ทำเต็นท์ นะฮะย่างกินครับ เชฟยังเป็นคนเดิมนะครับ น้องกัด
ยังคนเดิม
นะฮะ
ผมผมเป็นผู้ช่วยเชฟครับ
คนที่รอแดกก็คนเดิมครับ
อันนี้ผู้ช่วยเชฟ
อ๋อผู้ช่วยเชฟ
ช่วยช่วยเชฟ กองเชียร์ครับผมเป็นกองเชียร์
กองเชียร์มีกองเชียร์เยอะนะวันนี้ โอเค
เอาก็เอาให้มันหน่อยเหรอ
เดี๋ยว กินกันนะครับ
อืม
เอาละครับนี่หมูย่างครับโอ้โห พร้อมกินหรือยังครับ
พร้อมนะครับ จะอุยแล้ว อ้าวลองดูสิ
มากินกันครับผม
อืม
ทำแน่นอน
ตอนนี้ทุกคนก็กิน หมูอย่างสบายใจนะเพราะว่าทุกคนได้ปลากันหมดแล้ว ผมก็ได้แล้วแต่มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้รู้ไหมครับจะเป็นใคร
แต่มีอยู่คนหนึ่งนะ คนนี้
ว้า ว
เยอะแล้วแต่ไม่เอาเองล่ะเห็นละปล่อยไปละ
คนชี้เป้าไม่อยู่คนชี้เป้าไปดอยเต่านะครับเออ ก็เลยต้องตามหากันเหนื่อยหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูช่วงบ่ายนะครับว่าเขาจะได้ปลาหรือเปล่าตามชมตามชม
เราไม่ชมใครแล้วครับวันนี้เราชมเอียดคนเดียวครับ
<laughs>
อ่าเดียวไปไหนดอยเต่าอ่ะ เดี๋ยวไปดอยเต่าครับ
โดนแล้วครับผม เรียบร้อยครับ
เนี่ยพี่อย่าขอโทษขอโทษ
โอเคเก็บของกันแล้วครับผมก็ ฝากติดตามช่อง
ต่อย
Kon Khon Pla ด้วยนะครับ บรรยากาศเก็บของกันครับผม
ให้ไปเฮียยังอ่ะ
ได้พอปลา ได้ปลาพอนิดๆหน่อยๆวันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้ครับผมไว้เจอกันทริปหน้าจะพาไปตกปลา สวัสดีครับ